พงพัฒน์ว่องไวครับให้คะแนนด้านล่าง3ท่านนะครับปรวัตรแขกสินทรครับสายันเริงเรืองและก็ธงชัยทองเสวครับ คู่นี้ครับลุ้นกันที่วงในครับเดี๋ยวดูครับว่าใครตีใครครับ
อูดอุดรครับถอดมงคลให้กับ เฮอร์คิวลิสตัวแทนของเสี่ยไกรว.จักรวุฒินะครับ เพราะว่าเสี่ยไกรนี่ นั่งอยู่ด้านหลังดีเจตีเพลงอยู่ฮะ <laughs> เลยไม่ยอมลุกไปไหนเช่นเดียวกับแม็กจันดีแล้วก็เงาะบางกะปิครับ ประจำการอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวป๋องจะตามไปเร็วๆนี้
ไม่มีนัยยะเลย
ยิ้มกันใหญ่เลย ID ไลน์ให้ยัง ID ไลน์
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ เทหัวใจให้สำหรับงานนี้
ครับ
ชมมวยครับ
และที่สำคัญตอนนี้คนกลัวเมียอย่างเสี่ยวุฒิบีเคเขาใหญ่ก็ตามไปอยู่หลังดีเจด้วยเช่นเดียวกัน
ดูนะครับ เราเจอเข้านะครับเข้าดวลเข้าครับ ต่างสายต่างศึกนะครับ142 ปอนด์ครับปากหัวตัวเท่าเลยครับ นี่ก็จากภาคใต้ด้วยกันทั้งคู่ครับ มาขึ้นเวทีในรายการมวยนัดยิ่งใหญ่ในค่ำคืนนี้นะครับรวมพลคนปราจีน ต้องบอกว่าเนี่ยครับมีแต่หัวกะทิทั้งนั้นแหละครับ
จากคู่นี้นะครับปิดท้ายจะ141นะครับแล้วก็ไม่ดูไม่ได้ ตะเภาแก้วสิงห์มาวินกับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะ141 ปอนด์ปิดท้ายรายการ
ไม่ต้องรีบครับ 22:40 นาทีครับ ไม่ต้องรีบครับ เหลือกี่คู่ช่วยนับหน่อยครับ
น่าสนใจคุณเจชัย หน้าจอของแฟนเพจ Facebook มวยเด็ด789นะครับ ต้องบอกว่ายอดไม่ตกเลยครับ
ครับ
เชื่อว่าน่าจะนู่นเลยครับถึงคู่สุดท้ายครับ
คือคู่มวยนี้เข้มข้นขึ้นไปเรื่อยครับนี่เป็นครึ่งทางในช่วงหลังนะครับ
ดึกแค่ไหนก็ไม่หลับนะครับ
คู่ที่5ครับ ช่วงหลังนี่มี9คู่ครับ ดูคู่นี้ก่อนครับถีบซ้ายครับกระดูกมวยประสบการณ์มวยครับอยู่ที่หลังขาวครับ สุดแรงขึ้นมาก็คือเฮอร์คิวลิสครับแม่ออกซ้ายหน้าสวย กรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวนี่เป็นกรรมการยอดเยี่ยมของการกีฬาแห่งประเทศไทยคนล่าสุดเลยครับ
จากเฮอร์คิวลิสหลังขาวแล้วจะเป็นเสาโทกับมันตักเพชรเสาเอกกับเพชรไพลินดีเซลเล็กกับกองชัยและตะเภาแก้วกับยอดเหล็กเพชรไม่ดู เสียโอกาส มากๆทีเดียว
ถือว่าพลาดนะครับ หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ครับจากภูเก็ตครับนำทัพมาเองเลยครับ ทางด้านของเพชรไพลินกับมันตักเพชรนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นดีเซลเล็กกับก้องชัยครับนี่ก็ไม่ดูไม่ได้ครับคู่ปิดท้ายคืนนี้ครับ ตะเภาแก้วครับให้ทางด้านของยอดเหล็กเพชรแก้มือล้างตาอีกทีครับ
เริ่มมีหมัดฮุกหมัดตบเลยนะครับทั้งคู่อุ้ย การตกไม่ได้ครับ เมื่อสักครู่ซ้ายหน้าของหรั่งขาวครับ เข้าโหนกแก้มแล้วนะครับเฮอร์คิวลิส
คือมีแข้งแล้วมีหมัดตามมาด้วยครับ ยันลูกนี้ ไม่มีเชือกนี่หล่นเลยครับ ถีบแรงมาก นี่เป็นยกแรก ซ้ายอีกแล้วแม่เฉียดเฉียดครับ ตวัดซ้าย ผ่านไปครับหลังขาว
มันช่างหาคู่ได้เหมาะเหมือนจริงๆครับรูปร่างโครงสร้าง เอาละครับ ฟังสักครู่ครับ
หมดยกที่ 1ครับ
นี่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับของรวมพลคนปราจีนคืนนี้ครับ
ตามกันต่อในยกที่ 2ครับ
นี่จะต้องถึงใจถึงอาวุธ เอาละครับถึงตัวนะครับทางด้านของเฮอร์คิวลิสนะครับช่วงพักยกที่ผ่านมาเสียบในลงไปนะครับเอาละครับก่อนได้แล้วคุณจะใช่
เริ่มตีกันแล้วครับ ดันหน้าขวางหน้าครับ ไม่มีจังหวะก็แยกออกมาครับกรรมการ
แฟนๆที่ชอบมวยเข่าดูคู่นี้โอ้โห มีหักศอกสั้นด้วยครับเฮอร์คิวลิสจะเอาคืน หลังขาวก็จะศอกเหมือนกัน ครบเครื่องเลยครับแบบนี้ ไม่ถนัดครับใกล้เชือก กรรมการดึงออกมา
หลังเวทีครับ ไม่ต้องเร่งเลยครับไม่ต้องเร้าแล้วนะครับรักขาวมาซ้ายหน้า นั่นแหละครับยักคิ้วเหลียวตาครับท้าทายเชิญชวนแล้วคุณเจดา
โยกโยกยาวๆแต่ว่าโยกเป็นมวยนะครับ ไม่ใช่โยกโยกเยกครับ โยกของจริงเป็นมวยครับ วิทยาเพชร40,000ครับลงมาแล้ว อ้าวตีครับ หลังขาวนี่เพชรยินดีแน่นอนครับซ้าย แลกกันคนละแข้งครับ
สายมาสายคืนนะครับ สายหน้าขวาหลังครับ นี่โอ้ยเจอหมัดฮุกซ้ายครับเฮอร์คิวลิสครับ
โอ้โห
เป๋
ว่า
เลยครับ
มีอาการโอ้
เป๋ เลย ไปเลยครับโอ้โห
หลังสอง 3 4 5 6โอ
ดูสิครับ ดูสิครับเรียบร้อยครับ
้
50,000ครับเจียจี
เหลือเชื่อเลยครับ
50,000ครับโอ้โห
จังหวะมันโดนครับ
เป็นไปได้หมดจริงๆครับ โอ้โห โดนฮุกตั้งแต่บัตรแรกมีอาการแล้วครับ
มีช็อตเด็ด
ต้องดูภาพช้าครับต้องดูภาพช้าว่าเกิดอะไรขึ้นมันไวจริงๆครับ
มีช็อตเด็ดเกิดขึ้นครับ เดี๋ยวดูที่จอโปรเจคเตอร์นะครับกรรมการชูมือแล้วนะครับ
โอ้โห
ชูมือให้หรั่งขาวว.สังข์ประไพครับ
ก็เป็นทางด้านหลังขาวนะครับชนะน็อกไปได้นะครับ
ดูครับ ศอกหักศอกสั้นไปก่อนนะครับ แล้วโดนฮุกซ้าย นี่ครับ